เจ้าถามหยังยายไพว่าซั้น คุณยายบันถาม เจ้า เจ้าเด้อยายไพ คือมาคนเดียวว่าซั้นว่า แสดงว่า แสดงว่า อ่า สมาย สมายนอน สมายนอนหลับแล้ว เพราะว่ามาวินบอกว่าไปเกาหลังให้เขาเพิ่งมาว่าซั้นว่า อืม ยายบันอย่าลืมไปงมหอยใหญ่มาฝากอาแอลนะคะว่าซั้นว่า มาวินบอก ก็ไปส่งนอนเมื่อกี้เกาหลังให้จนหลับแล้วว่าซั้นว่า อืม ไม่ชวน ไม่ชวนสมายมาบ้านแม่ก่อน ค่อยไปนอนลูก แต่ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไร เออ จอกหนึ่งหูสั้น หูสั้นซองลอง อ่า จอกสองหูสั้นซีริ อั่น ซีรี จอกสาม อ่า สิ สิเห็น สิเห็นป้าบ่ บ่แม่นเมียว่าซั้นว่า สิ สิเห็นป้าว่าแม่นเมีย <laughs> ลุงสงัด อันอ้ายสงัดเจ้าก็คือมาหาเว้า เออ เออ อัน อันจอก จอกอิหยังเกาะ เว้า อ่าน อ่านอีกก่อน จอกหนึ่งหูสั้นซองรอง จอกสองหูสั้นซีดี จอกสามสี่ อั่น สี่ป้าว่าแม่นเมียว่าติ <laughs> มื้อ มื้อรุ่น มื้อรุ่นมาป้า ป้าก็สิ ป้าก็สิมาชวน อั่น เจ้ากินแต่เหล้าหั้นแหล้ว ลุงสงัด เฮ้อ เลาก็สิยามแข้วแหล้วเนาะ กินเหล้ายามใดกูได้ กูได้ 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 กูได้สีอั่น กูสิได้สี <laughs> เจ้าก็ช่างหาเว้าเนาะ อั่น อั่น อ้ายสงัด <laughs> เริ่มน้อยลง น้อยลงเรื่อย ๆ แล้วบัดทีนี้ เออ มันไม่ได้แจ้งเตือนแม่ งั้นมาวินมา ก็พามาแล้ว เออ ไอ้ หนูกดออกแล้วกดติดตามแม่ใหม่นะลูก แล้วบอก บอกลูกสะใภ้ด้วยลูก ได้ยินไหมมาวินลูก กดติดตามแม่ใหม่นะลูก เจ้าหัวขวัญอิหยังมาเบาใจ เบาใจ ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าอยากได้เว้า อั่น อยากได้คือจั่ง อั่น อั่น อ้ายสงัดเว้าน่ะ เจ้าไปเฮ็ดเด้อ เออ ยกอันนั้น แก้วหนึ่ง แก้วสอง แก้วสามน่ะ เออ โอ๊ย น้องเอิญมา <chuckles> น้องเอิญจน อั่น จอดมาอีกรอบ เอามา เอามาจักจอกแหน่ว่าซั้นว่า ว้าย น้องเอิญอยากซดนำติ น้องเอิญ น้องเอิญมา เออ แม่ครับ ว่าไงลูก ไอ้หนู สติแม่ยังดีอยู่ลูก ถึงแม่จะเมาวันนี้ แม่ แม่เมาแต่สติแม่ยังดีอยู่ จอกสาม จอกสาม สี่ สี่เฮ็ด อ่านป้า ป้าว่าแม่น แม่นเมียว่าซั้นว่า เอ้า แม่นหยังน้อ จอกสามสี่ป้าว่าแม่นเมียว่าซั้น โอ๊ย <laughs> เอ้า <chuckles> ก็จั่งว่าอยู่ ไอ้แดงได้ยินบ่ เออ อั่น ได้ยินตำรา อั่น อั่น ลุงสงัดว่าบ่ เออ ทางป้าเพิ่นก็หยามแข้วเดะซุนี่ โอ๊ย กูสิมา อั่น กูสิมาชนแก้วกันซั้นดอก แก้วหนึ่ง แก้วสอง แก้วสาม ว่าซั้นว่า อืม ไอ้แดง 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 <chuckles> ขอด้วยจอกครับว่าซั้น ไอ้แดง ไอ้แดง มื้อนี้มาฉลอง ฉลองความยินดี อั่น ข้อยย้ายมาเป็น อั่น คนประเทศนอร์เวย์เต็มตัวแล้วอ้าย อืม เขาอนุมัติให้ใช้ตั้งแต่วันที่สี่ แต่ว่ากระดาษเพิ่งมาอ้าย วันที่สี่เดือนเก้า เออ พี่แดงสวัสดีจ้า จากคุณยายไพเนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่งตื่น เพิ่ง เพิ่งตื่นมาเข้าห้องน้ำแน่ อืม อ้ายสงัด อ้ายสงัด มายก ๆ ๆ อ้าย เร็ว ๆ ๆ อ้ายสงัด ไปเมืองไทยล่ะ ข้อยสิไป ข้อยสิไปนั่งตำหัวกับเจ้าอ้าย เออ ตำหัวเทิงเด้ออ้าย บ่แม่นตำหัวล่าง <chuckles>